เจ๊เอ๋ นี่ทำอะไรหลังบ้านครับวันนี้
ไม่ครับ วันนี้แหละครับ เดี๋ยวจะมาดูนี่เลย วัยรุ่นทะเลทราย
เย้เข้ามาอีกแล้วเหรอ หรือว่าเราทำใหม่
เราไปแต่งให้
นี่
เราเอาไปแต่งให้นะเออเดิมทีเนี่ยมันก็
ครับผม
เป็นรถแบบไหนอะเป็นรถแบบ
รถ
เนี่ย
อ่ะ
แบบแบบคันเนี้ยเหมือนคันล้อทองอะก็คือกระบะมาแบบทรงเดิมๆ
อ่าล้อทองนะ
standard ก็อาจจะเป็นล้อเดิมหรือจะเป็นล้อกระทะอะไรอย่างนี้นะ แต่วันนี้ครับผมมาไปแต่งมาให้เลยถึงสองคันด้วยกัน
อ่า นี่ ครับ
เพิ่ง จะเอามาจอดนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะไปล้างไปทำสปาอะไรอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารถไปแต่งมันเนี่ยก็เปื้อนอยู่แล้วแหละนะครับผมแล้วขับไปลุยฝนบ้าง
ใช่ครับ
หรือว่าช่างแบบขึ้นไปลองขับบ้างอะไรบ้างนะอ่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรามาเริ่มกันที่คันแรกนี้เลย
ได้ครับ
คันแรกนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดู
รอบคันเหรอ
อ่ะรอบนอกก่อนดีกว่านะครับ
ได้
ก็เรื่องของออปชันเรื่องอะไรเนี่ยคุณลูกค้าน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะออปชันที่มากับรถนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง
ครับผม
นะปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม เปิดราคาให้นะ เดิมทีอ่ะมันก็อยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น แต่วันนี้นะ ให้ของแต่งและลดราคาให้ด้วย
อืม
อ่าวันนี้ครับผมมาเปิดอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
อ่า
จาก สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น ครับวันนี้เหลืออยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และ พิเศษไปมากกว่านั้น
เอ้ย ไปบอกถ่ายคลิปดีกว่า เอาไหมเออ
อ่ะได้
นี่โปรโมชั่นถ่ายคลิปนะ
เอางี้สำหรับคุณลูกค้าหรือพี่ๆทุกท่านนะ
อ่า
ที่รับชมคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษ
อ่า
แต่อย่ากอนะครับ
นี่
เดี๋ยวอาจจะพลาดโปรระหว่างคลิป
ใช่ เราไม่บอกนะว่าจะให้ตอนไหน
อ่า โอเค
โอ้โห
อ่ะคันนี้ตอนนี้นะเหลืออยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแต่เดี๋ยวจะมีพิเศษอะไรเพิ่มเติม
ครับผม
อย่ากอข้ามนะครับ
นี่
อ่ะ และสิ่งที่จะได้รับอย่างแรกเลยนะ
ครับผม
ชุดช่วงล่างนี่คือเราอาจจะรีวิวให้มันอาจจะไม่เห็นอยู่แล้ว อ่าเพราะเขาก็ต้องไปเปลี่ยนโช้ค
ใช่
เปลี่ยนสตั๊ด เปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับผมก็ อย่างแรกเลย เอาล้อดีกว่า เพราะว่าช่วงลงช่วงล่างเออเราอาจจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว
อ่าเหรอ
แต่ว่าคือมันก็ต้อง
เราไม่รู้ลึกด้วย
อ่า ต้องแบบไปยกไปอะไรเงี้ย เออเรื่องเรื่องเรื่องของความรู้ช่วงล่างผมอาจจะไม่ได้แบบรู้ลึกขนาดนั้น
อืม อืม
นะครับ อ่ะ ก็จะได้ส่วนของเรื่องล้อนะครับผม ได้เป็นล้อขอบสิบหก เท่ๆเลยนะครับ
ใช่
ก็เป็นแบรนด์แบรนด์เนี้ย
อ่าอะไรวะ
อ่า
โอซิสเหรอ
อ่า โอซิส
โอซิสนะ เรียกงี้นะโอซิส
โอซิส <laughs> อ่ะ ยางก็จะเป็นยางลาย เอ ที
<laughs> ใช่
นะครับ เหมาะแก่การบุกลุย ยุคนี้ก็เห็น ไปแคมปิ้ง
อืม
อ่าไปเข้าป่ากันค่อนข้างเยอะอ่ะเราก็ต้องตามกระแสนิดนึงก็เลยเอารถเดิมๆเนี่ยไปแต่งให้เลย
ครับผม อืม
นะครับ ได้ล้อแม็กแม็กยางก็ประมาณสองหมื่นสองสองหมื่นเท่าไหร่นะสองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่น
สองสองหมื่นสองหมื่นห้าประมาณนี้ประมาณนะประมาณนะ
นิดๆมี ใช่ มีให้เห็นแน่นอน
อ่า ใช่ครับลองหรือไม่ก็ลอง <laughs> ลองไปเช็คราคาล้อยางแบบประมาณนี้ดูก่อนได้นะและที่สำคัญคือเราต้องเบิกของใหม่มาให้เท่านั้น
อ่า ใช่
นะครับ
ไม่ใช่ของมือสองนะครับ
ของใหม่ก็ <coughs> ในจุดต่อมา
ครับผม
คือมันเป็นรถเดิมๆนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดอยู่แล้วอ่ะแล้วก็จุดต่อมาครับ roll bar ด้านท้าย roll bar ด้านท้ายก็ ทรงแบบพวกออฟโรดที่เขาใส่กันอ่ะ
ใช่
อันนี้ก็ชิ้นงานก็ประมาณหมื่นหนึ่งประมาณนะ
ประมาณโดยประมาณ
อ่าโดยประมาณของใหม่ก็อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กที่ค่อนข้างแข็งแรง
แข็งแรงครับ
ในแบรนด์ของเขา
อ่า
อ่า ล้อแม็กสองหมื่นกว่าอันนี้หมื่นกว่าก็ประมาณ เท่าไหร่สามสามน่าน่าจะสามกว่า
สามเกือบสามแล้ว สามกว่า
ใช่ไหมสองอาตีไปสองหมื่นห้าก็อีกหมื่นหนึ่งก็สามหมื่นห้าใช่ไหมครับแล้วก็
อ่า
กันชนท้าย
โอ้โห อันนี้ให้จริงเหรอ
ให้เลยกันชนท้ายก็เบิกใหม่กันชนท้ายก็ประมาณ ประมาณหมื่นอันนี้ราคาผมคร่าวๆนะ
อ่าคร่าว
อ่าคร่าวๆนะครับก็ประมาณหมื่นก็เนี่ยมีไฟทงไฟถอยไฟส่องป้ายทุกอย่าง นะครับแล้วก็หูลากแบบนี้
ๆหูลาก
นี่แข็งแรงนะ
หูลากอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีแถมมากับไอ้นี่นะ บางต้องไปซื้อแยกอีกนะ
อ่า ใช่เนี่ยผมก็ซื้อแยกมาให้
อ่า
นะครับก็ค่อนข้างที่จะมาตรฐาน
ใช่ครับ
นะครับผมในของแบรนด์ของเขานะ
อืม
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกกระบะแม็กไลเนอร์ก็ต้องเบิกอันใหม่มาให้
อืม
อ่าแม็กไลเนอร์ก็สี่พันห้า ห้าพัน
ใช่ครับ
โดยประมาณนะอ่าก็ของแต่ง ถ้าเราไม่ได้แบบปัดเศษขึ้นเยอะขนาดนั้นก็เกือบเกือบห้าหมื่น
อืม
นะของแต่งเกือบห้าหมื่น ลดราคาอีกโอ้ย
นี่โห
แน่นอน
เฮ้ย โอ้โหอันนี้สำหรับใครที่ไม่กอเขาก็จะรู้นะ
อ่าแน่นอนแน่นอนอ่ะก็ช่วงล่างนะอันนี้เดี๋ยวจะต้องไปล้าง
แน่นอน อืม
คันนี้ก็ได้ท่อเดิมๆนะครับผมนี่
มาเดี๋ยวขอขับมาให้ดูตรงนี้ท่อเดิมนะครับ
ล้อยางอะไหล่มีให้นะครับ
แล้วก็มีตรงเตงยาวมาให้สำหรับรถยกสูงอยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็คือก็ต้องเปลี่ยนแหละ
ใช
เปลี่ยน่พวก เอ่อทำช่วงล่างเอาไปยกขึ้นอะนะครับผม
อ่า
การที่ เอารถเตี้ยไปยกสูงอะบางทีอะมันอาจจะหมดเยอะกว่าเอาไปโหลดนะ
ใช่ อันนี้เรื่องจริง
ใช่ครับเพราะว่าเอ่อดัดแหนบก็ถ้าสมมติรถจะโหลดเงี้ย
อ่า
ใส่กล่องโหลดดัดแหนบ ก็ประมาณสักพันกว่าบาท
ไม่ข้ามสาม
สอง อ่าพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทแล้วแล้วแต่พื้นที่ร้าน
อืม
นะครับผมก็เตียแบบแอดเลย
แอด
นะแต่ถ้าเอาไปยกเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอ่า
ปีกนก
ใช่ครับพวกโช้คพวกอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนนะรถโหลดอะถ้าว่ามันไม่เตี้ยมันคือมันก็บีบโช้คลงไปได้เรื่อยๆไง
อ่าใช่
อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคก็เรื่องช่วงล่างก็ลองศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะเพราะส่วนตัวผมไม่ได้แบบมีความรู้เยอะเรื่องของช่วงล่าง
อ่า ครับ ไปดูข้างในกันสักหน่อยนะ
คันนี้ปี ยี่สิบสอง นะครับ เลขไมล์อยู่ ห้าหมื่น
อืม
อ่า เรื่องของออปชันที่ผมอาจจะไม่ได้แบบรีวิวเยอะนะ เพราะว่าทุกท่านเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้ว วันนี้ผมจะมาจัดโปรแล้วก็ให้ดูของที่ได้รับไปในวันนี้ อ่ะ
ใช่
เลขไมล์ห้าหมื่นครับ นี
จริงเปล่าครับ
่
โอ้ย
อ่ะ เป็นไงครับ
ปิดปิดนะ <laughs> ลิขสิทธิ์เหรอ
อ่า โอเค ก็ให้ดูกันว่าเครื่องส่งเสียงใช้งานได้
ใช่ครับ
นะครับผม จอเครื่องเล่นมีให้เกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็อันนี้กุญแจครับ
อ่าฮะ
ดอกรีโมทหนึ่งดอก
อ่าหนึ่งดอกนะอ่าเปิดเปิดหน้าจอให้ดูนิดหนึ่งแบบว่ามีอะไรมาให้บ้าง
ดอกธรรมดาหนึ่งดอก แบบนี้นะครับ อ่ะ ได้เลยครับ เป็นจอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีน อ่ะ เดี๋ยวให้น้องโอมเอื้อมมือกดให้ดู
ได้ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
สักครู่นะ นี่นะก็คำเตือนนะ อุ้ยกดอะไรมาวะ อันนี้ก็เป็นเชื่อมบลูทงบลูทูธนะครับ อ่าโทรศัพท์โทรศัพท์ ยู เอส บี iPod วิทยุ โอเค เฮ้ย พาไปชมห้องเครื่องกันเลยดีกว่า
ไปครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน แล้วก็นิดหนึ่งนะ ตรงประตูประตูแคปเนี่ยเขาไม่ได้ให้ดอกลำโพงมานะครับ
อ่าได้ได้ อ่า
รถทุกคันเหมือนกันหมดสำหรับ Revo รุ่นใหม่ๆพวกเนี้ย อ่า เขาไม่ได้ให้ดอกลำโพงที่ประตูแคปมาบางทีแบบลูกค้าออกรถไปอย่างเงี้ย เอ้ยพี่ทำไมลำโพงแคปมันไม่ดังมันอะไรเงี้ย ก็เขาไม่ได้มีมาให้
ครับผม
นะครับผม ก็ถ้าจะติดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการอะไรไงนะก็ลองแจ้งเข้ามาได้นะครับ มาครับดูเครื่องยนต์กัน ยังไม่ล้างนะ แจ้งก่อน <laughs> เดี๋ยวล้างให้ใหม่ นี่คันนงคันหน้าอยู่ครบนะครับ รุ่นนี้ ยี่สิบสอง ยังไม่ได้ย้ายแผ่นเพจนะแผ่นเพจอยู่ที่เดิมโอ
อ๋อ เขาเรียกว่ายี่สิบสองต้นปีปะ
้ย ใช่ครับ ยี่สิบสอง ต้นปี
แดดพอจะมาก็มาเลยเด้อ
ใช่ครับ เนี่ยน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มทุกอย่างครับ อยู่ครบองค์ประกอบ
ครบ
อ่ะ จัดโปรให้เลย
อ่า คันนี้
จาก สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น ลดไปก็เหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะ
ครับ
ชุดแต่งเกือบ ห้าหมื่น และที่สุดพิเศษในวันนี้นะครับ ผมลดพิเศษให้เลยนะสำหรับคลิปนี้
อ่า
ผมลดให้อีก สองหมื่น ครับ
โอ้
เหลือ สี่แสนกับเก้าพัน นะ
อ่า
สี่แสนกับเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ซื้อเงินสดครับ มีเล่มพร้อมโอน ไม่บวกแวตเพิ่ม
อืม
ซื้อผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการ
นี่
ฝากไปด้วย
โหลดอีกสองหมื่น
เบ็ดเสร็จก็ลดราคาก็ประมาณ หกเจ็ดหมื่นอะ ของแต่งอีกเกือบ
อ่า
ห้าหมื่นอะโอ
แล้วยังลดราคาอีก
้ย สุดๆกันไปเลย
อ่ะ อ่ะ มาต่อคันต่อมาครับ
ต่อที่คันถัดมาครับ คันนี้ก็จะเปิดแพงกว่ากันอยู่หมื่นหนึ่ง ถามว่าเอ้ยพี่ทำไมเปิดแพงกว่ากันหมื่นหนึ่ง คันนี้ครับ รถปียี่สิบสาม
ทำไมเอ่ย อ๋อ
มันใหม่กว่าปีนึง แล้วก็ได้สีพิเศษด้วย
นี่
อ่า คันนี้มันก็จะเข้าสู่ในช่วงประมาณว่าได้เป็นพวก เอ่อ รุ่นแบบครบรอบ หกสิบ ปีโตต้าไปแล้วนะครับ
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวแวะดูล้อแม็กก่อน
ล้อเขาไม่เหมือนกันนะสองคันเนี้ย
ไม่เหมือนไม่เหมือน เอาแบบคนละลาย
อืม คนละลาย
อ่า ล้อแม็กใหม่ยางใหม่แต่ราคานี่ไม่หนีกันเลยนะ ก็สองหมื่นกว่าบาท
ใช่ นี่ สวยครับ
สีสันโดยรวมนี่คือผ่าน อ่ะแล้วก็ไหนๆที่มันจะมาดูฝั่งนี้แล้ว เราก็ต้องเปิดให้ดูแผ่นเพจก่อน
ให้ดูอะไรครับ อ๋ออ๋อมันยี่สิบสามเนาะ
นะครับเราจะได้ อ่า เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าย้อนไปย้อนมานะครับ
นี่แผ่นเพจอยู่นี้แล้วนะครับ ยี่สิบสาม
ใช่ครับ
ต้นปีนะคะนี่
เผื่อบางทีแบบว่า อุ้ยพี่แผ่นเพจหาย ปกติแล้วมันอยู่ในห้องเครื่อง
อ่า
อาจจะพอเป็นรุ่นใหม่ๆเนี้ยเขาย้ายแผ่นเพจยี่สิบสองก็มียี่สิบสองสองรุ่นนะ
ครับ
รุ่นต้นปีกับรุ่นท้ายปี ท้ายปีคือย้ายแล้ว
อืม
ถ้าต้นปียังไม่ได้ย้าย
อ่า
อ่ะแล้วก็ roll bar ด้านท้ายครับ ทรงก็คือแตกต่างกันไป
อืม
แล้วแต่ว่าชอบคันไหนก็ลองเข้ามาดู
อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ สองคันนี้ อันนี้เขาจะโค้งๆมนๆ หลายชั้นเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็มีเหมือนแบบยาวๆต่อมาตรงนี้
อ่า
อ่า แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเป็นสองชั้นตรงนี้เลย
ใช่ แล้วก็
นะครับนี่ก็ปล่อยโล่งมา
อ่า
ตามตามดีไซน์ แต่ว่าราคาก็เท่ากัน <laughs> นะครับ ราคาเท่ากัน
ว้าว แดดหุบเฉย
อ่ะ โอเค
ไอ้อีกอย่างหนึ่ง มีไฟเบรกหลังให้ อันนี้
อ่า ใช่ครับ
อืม
อ่ะ แล้วก็ลูกกระบะแม็กไลเนอร์ก็เบิกใหม่
อ๋อเบิกใหม่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ ก็คือสองคันนี้ของแต่งอ่ะราคาเท่ากัน
อ่า
นะครับ
ที่เบิกใหม่เนี้ย อันนี้มันเป็นฝุ่นนะ เดี๋ยวเราจัดการให้
ใช่ใช่เออเขาเขาเอาไปแต่งรถมานะครับผมเฮ้ยรถเอาไปแต่งมา
ใช่ อ่าเบิกใหม่ไหมอะติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยอะ
ใช่ แต่วันนี้เดี๋ยวน้ำฉีดๆมันก็หลุดไปไม่ไม่ต้องซีเรียสแต่ส่วนมากเนี่ยยี่ห้อเนี้ยถ้าหลายท่านที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกอ่ะน่าจะจำกันได้
เออใช่
เพราะว่าเราส่วนมากก็คือจะเบิกยี่ห้อเนี้ยมาใส่ให้
ใช่
อ่ะด้านท้ายกันชนท้ายก็ คล้ายๆกันนะครับ ไม่คล้ายหรอกน่าน่าจะเหมือนกันเลย อ่า
ทรงเดียวกันเลย
ผิดกันที่ทรง roll bar อย่างเดียวนะครับ
ใช่
<coughs> หูลาก เบิกให้ใหม่เรียบร้อย
นี่
คู่เบิกคู่นะไม่ใช่เบิกให้ข้างเดียวมันไม่ไม่เท่อยู่แล้ว ต้องเบิกคู่บางทีแบบว่าทำแบบหูลากไปลากรถลากอายุคนี้ลากเรือ
อืม
อ่าต่อก็ตอบโจทย์นะครับ
อ่าไป
อ่าเดี๋ยวแวะดูช่วงล่างกันเลยก็ได้นะครับแต่ว่าคันนี้เขาได้
ได้ครับผม
ทำท่อมาแล้ว
อืมท่ออยู่ไหนอ่ะพี่พุก
นะครับผม เป็นท่อเลสหน้าเพา
อ๋อ อยู่นู่นนะ
นะครับ อ่ามันก็จะแฟตๆหน่อยแต่ว่าเครื่องเนี่ยเดิมๆนะ
อ่า
ไม่มีการปรับแต่งไม่มีการจูน remap อะไรมาทั้งนั้น นะครับผมอ่าเดี๋ยวแวะมาดูเลขตัวถังฝั่งนี้กันสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้
ใช่
จัดโปรคันนี้อีก
นี
คันนี้ราคาเปิดอ่ะอยู่ที่
่
สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอ่าคันนู้นเปิดอยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
หนีกันไม่มากเพราะเรื่องปี
เรื่องปีครับต่างกันหนึ่งปีต่างกันอยู่หนึ่งหมื่นผมผมขายแค่นี้พอนะครับ
ใช่ครับ นี่ ออปชั่นภายในเขาเหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันเลยแต่ว่าคันนี้ก็คือได้ดอกรีโมทมาสองดอกขอไปครับ
อ่า
แล้วก็ดอกธรรมดาดอกหนึ่ง
คือครบครบ
ละ รหัสกุญแจ อยู่ฝั่งนี้นะ
อ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค
อ่า
อะไรเนี่ยสองคนเลย
ก็เรื่องออปชันเนี่ยเหมือนกันอ่าเดี๋ยวลองแพนด้านในให้ดูแล้วก็คันนี้ตำหนินิดนึงนะครับผมมีรอยเจิมตรงฝ้าเพดานด้านบนมา
อ่า อ่าได้ได้ อ๋อ
เลขไมล์ครับ ห้าหมื่นกว่าโลพอๆกัน
โห
อ่า เลขไมล์ไม่ได้หนีกันนะครับผม
อ่ะออปชั่นเหมือนกันครับ
ออปชั่นเหมือนกัน เกียร์ธรรมดา หก สปีด อะไรพวกนี้จอเครื่องเล่นแล้วก็มีใบเซอร์การตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วทั้งสองคัน
อืม อ่า
นะครับ ประตูแคปก็ไม่ได้มีดอกลำโพงเหมือนกัน มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ
เฮ้ย
ขอไปด้วย
<laughs> คอแห้งเลยเฉยเลย
มาจัดโปรสคอแห้งเลย <laughs> นะ
<laughs> อ่ะมาดูเครื่องยนต์ครับ
เครื่องยนต์เดิมๆนะ ระบบ อี จี อาร์ ต่างๆ อยู่ครบครับ ไม่ได้อุดไม่ได้อะไรมาเลย แล้วก็เนี่ยน็อต
อ่า
ฝากระโปรง
อยู่ดีนะ
อยู่ดีมีชัย
อ่า
นะครับ แผ่นเพจย้ายไปแล้ว อ่าโดยรวมก็ประมาณนี้
เนี่ยไม่ดงไม่ดักอยู่ครบนะครับ
ใช่ครับ อ่ะ คันนี้ลดเท่าไหร่ดี ผมให้เท่ากันเลย
จริงป่ะ
ไม่ใช่ราคาเท่ากันนะ ผมให้ส่วนลดเท่ากันเลย
อ่า
สองหมื่น
เอ้ ยก็เป็นเท่าไหร่อ่ะเหลือเท่าไหร่อ่ะ
คันนี้เดิมทีมันอยู่ประมาณ สี่แสนหก หรือ สี่แสนเจ็ด เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะแต่วันนี้ลดลงมาเหลือ
อืม
สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลดอีก สองหมื่น ครับ เหลืออยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
เฮ้ย
ครับผมนี่
ให้จริงนะ
ก็คือปียี่สิบสามแพงกว่าปียี่สิบสองอยู่หมื่นหนึ่ง
เออ
ผมคิดแค่นี้พอ
เออ
นะครับ ฝากไว้ด้วยนะ คันนี้ปียี่สิบสามแท้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลดเหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
ส่วนคันขาวปียี่สิบสอง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ผมลดให้เหลือ สี่แสนกับเก้าพัน บาท ซื้อเงินสดครับ
อืม
มีเล่มพร้อมโอนทั้งสองคันนะ อ่า ซื้อเงินผ่อนก็ฟรีให้ทุกค่าดำเนินการเหมือนกัน
ครับผม
นะครับผม ก็อยู่ไกลอยู่ไกลไม่ต้องห่วงไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่นี่ เรามีบริการไฟแนนซ์ส่งให้ไปเซ็นถึงที่ หรือถ้าไม่รับส่วนลด จะเอาของแต่งเพิ่มเติม หรือว่าต้องการโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติม
เฮ้ย อ่า
แจ้งมา
อ่า
แค่นั้นเองไม่ยากครับ กับทาง KRsmartCar ครับผม อ่ะ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ก่อนใครที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับ ตั้งอยู่เขตจังหวัดนครปฐม ตั้งอยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่ อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีครับ ส่วนท่านใดที่ ชื่นชอบครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับ จะมาจัดโปรรถอะไรแบบไหนครับผม ฝากติดตามกันไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ